สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาแล้วชุด 3 ตัว สูตรนี้นะครับเพียงสูตรเดียวมาจริงๆนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมามัน 962 สำหรับงวดที่จะออกในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ ลองมาตามดูสักหน่อยนะครับ สูตรนี้นะครับ บางครั้งอาจเราจะมีโชคกันนะครับ ก่อนชมชุด 3 ตัวชุดเดียวมาจริงโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบพระคุณครับ ครับบางท่านก็บอกว่านะครับไอชุดตัวนี้นะครับ มันบอกว่ามันมาชัวร์ก็อยากจะดูนะครับ อาจารย์ก็เลยนะครับ รีบเอามาลงเลยนะครับ เพราะอาจารย์ได้ทดตัวเลขอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเลยนะครับ แต่ที่ก่อนจะทำเลข3ตัวในชุดนี้ชุดเดียวง่ายๆนี่นะครับ คุณครับมันออกไปแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ 962ตอนนี้นะครับเราอยากจะให้คุณมาดูเลขท้ายนะครับ ซึ่งออกไปแบบนี้นะครับ00นะครับ อาจารย์เอาตัวไหนมาตั้งเนี่ยบางท่านบอกว่าเอ๊ะอาจารย์โม้ไปหรือเปล่าทำได้จริงๆเหรอ00อาจารย์ก็จะทำให้ดูเลยนะครับ คุณครับอาจารย์ทำให้ดูเพราะอาจารย์เคยใช้สูตรตัวนี้นะครับ มันได้00จริงหรือไม่นะครับนะครับ เราก็เอาตัวเลขมาทำเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับนี่นะครับเลข718นี่ก็คือหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน แล้วก็เลขท้ายของเขานะครับ สูตรตัวนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าคุณยังหาไม่ได้ ถ้าเขาเกิดเดินต่อสัก3งวดนี่ เรามีโอกาสเฮเลยนะครับ คุณครับ ตอนก่อนย้อนดูนะครับ มันก็เคยถูกล่างแบบนี้เลยนะครับเรามาตั้งไว้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ตั้งให้เลยนะครับ7นะครับนี่7คือหลักแสนนะครับ แล้วก็1หลักหมื่น แล้วก็หลักพันนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอาหลัก10หน่วยของเขามาตั้งเลยนะครับ110หน่วยนะครับ6 6 5แบบนี้เลยนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้มนะครับ ก็เอากาตัวใหญ่เลยนะครับ มันจะได้เข้มๆอะไรครับ ตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ว่ามันได้จริงหรือไม่นะครับงวดที่แล้ว00เลยนะครับ สูตรนี้อาจารย์ชะงักนะครับ มันดวงจริงๆนะครับ อาจารย์ว่าจะลงอยู่แล้วนะครับ ไปมากระเลขมันจะเป็นไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวท่านจะเจอเลขเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเพี้ยนงวดที่จะออกในวันที่1 พฤศจิกายนนี้ครับ เรามาตั้งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ย482แล้วก็962นะครับ ถ้าหากว่าเขายังเดินต่อนะครับ ลองดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเส้นผมบางภูเขาจริง ๆ คุณครับ อาจารย์ก็พยายามสุดๆนะครับ เพื่อจะให้ท่านได้มีโชคกัน เพราะเดี๋ยวเราก็จะได้ลุ้นนะครับ ในเลขที่เราคาดไม่คาดกันไว้แล้วนะครับ คือเป็นของจริงนะครับ เราได้อะไรครับตัวแรกนี่นะครับ ดูนะครับ เราได้3ใช่ไหมครับ3ตัวนี้เราได้อะไรครับ เราได้7นะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้อะไรครับ ได้3นะครับเนี่ยคุณลองคิดดูสิครับได้เท่าไหร่ครับเนี่ยได้0นะครับ ตัวหน้าเราก็ได้0เนี่ยนี่เห็นไหมครับคุณครับเนี่ยมันกำจริง ๆนะครับ อาจารย์โอ้โหนะครับแหมนะครับ ใจก็ แหมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ ทั้งที่เราทำได้แบบนี้นะครับ ผลประกาศออกนะครับ ในวันที่ นี่นะครับ 16 ตุลาก็แบบนี้เลยนะครับ มันก็ออกไปเลย00เลยใช่ไหมครับ อาจารย์นี่ใจหายนะครับคุณครับ เพราะสูตรทุกแนวนี่เราทำมาไว้รออยู่แล้ว ไม่ออกสูตรหนึ่งก็ออกสูตรหนึ่งใช่ไหมครับคุณครับ แล้วก็มาดูงวดที่จะออกในวันนี้นะครับ ขอให้มันเดินต่อหน่อยนะครับ ตัวนี้สวยด้วยนะครับ เพราะเราตามมาหลายงวดแล้วไม่ออกนะครับ4ตัวนี้ก็ได้4นะครับ10 8นะครับ ตัวนี้ได้อะไรครับ ได้3นะครับ นี่นะครับ7เราวิ่งด้วยนะครับ ตัวนั้นนะครับ เกิด7ตัวนี้ไม่มาบนมาล่างอย่างเงี้ยนะครับ คุณครับก็ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าทำเองได้นะครับ ลองทำย้อนขึ้นไปดูนะครับบางครั้งมันถูกจริงๆนะครับ ถูกล่างนะครับ ไม่ล่างก็บนบางครั้งนะครับ เนี่ยเลขมันไม่ใช่บังเอิญนะครับ มันมีที่มาจริงๆนะครับงวดนี้ก็ขอให้สูตรตัวนี้นะครับ มันเดินต่อหน่อยนะครับ ทุกๆท่านจะได้มีโชคกันบ้างนะครับ การลุ้นหวยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หวย สลาก N3 ที่อาจารย์ได้นำเรียนท่านไปแล้วนะครับ ว่า <laughs> เราต้องมีแอปเป๋าตังค์นะครับ ถึงจะไปซื้อบางท่านอยู่ทางไกลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาขายแบบไหนนะครับ คุณครับ อาจารย์ก็บอกนะครับ ว่าอาจารย์ไปถึงตลาดอาจารย์ก็ไปหาเท่าแก่ที่เขาขายนะครับ มีพวกอะไรในแซนด์บ็อกที่เขาบอกว่าในตู้อะไรเขากดให้นะครับ ไปถึงก็จะซื้อ2ตัวนะครับ อันนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขาขาย3ตัวให้นะครับ ก็คือ3ตัวก็มีอะไรครับ3ตัวตรง3ตัวโตรด2ตัว ก็ถูก2ตัว แต่ทีนี้เรามากังขาอยู่นะครับว่า2ตัวบนหรือ2ตัวล่างด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้รายละเอียดตรงนี้เพราะอาจารย์ก็ลืมถามไปเขาบอก2ตัวเขาบอกลุงไม่ต้องซื้อ2ตัวนะเขามีใบละ3ตัวใบละ20 บาทนี่นะครับ คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ตัวไหนเขาใส่ให้ก็ได้นะครับ คนขายโอ้อัธยาศัยดีนะครับ ก็ขอให้ คุณเฒ่าแก่นะเจริญเจริญนะครับ เพราะท่านนะครับให้ความเอื้อเฟื้อกับคนที่เข้าไปซื้อคนที่อยากจะเสี่ยงโชคแบบเราๆนี่นะครับ ที่ชอบนะครับ ก็นะครับคุณครับก็เพื่อความชัดเจนนะครับเราเขาไม่ขาย2ตัวนะครับเขาขายใบหนึ่ง3หลักนะครับ3หลักคือเราเป็นกำไรของเรานะครับ นะครับ เราอาจจะมีโชคกันในต่อไปนะครับ อดใจรอสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ทบทวนดีๆก่อนนะครับ คุณครับเลขของเราแล้วอาจารย์ก็จะไปซื้อตอนนี้เดี๋ยวให้หลานมันนะครับมันบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้สำหรับแอปเป๋าตังค์นะครับ เพื่อเราจะได้โอนเข้าบัญชีของธนาคารเขาเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ถึงจะกดตัวเลขจากที่ร้านในตู้แซนด์บ็อกเขาได้นะครับ ตามเขาแนะนำนะครับ ก็ชี้แจงท่านแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะมาตามสูตรตัวนี้กันเลยนะครับสูตรตัวนี้นะครับที่ผ่านมางวดที่แล้วนะครับ คุณครับมันออกแบบนี้เลยนะครับ อาจารย์ดูสูตรก่อนนะครับ ทบทวนก่อนนะครับ นี่นะครับเนี่ยอาจารย์ทำนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับทีนี้อาจารย์จะเอาตัวนี้มาบังคับกำกับให้เลยนะครับกำกับให้เลยนะครับคือสูตรตัวนี้เขาวิ่ง9ใช่ไหมครับตัวนี้เราจะได้เลยนะครับก็วิ่งแบบนี้เลยครับตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวของเขาเลยนะครับ นะครับเลขตัวนี้ก็ง่ายนะครับเราเดินมาก็ขอให้สูตรตัวนี้มันเดินต่อนะครับเขาวางเลขไว้ยังไงนะครับวางไว้9ตัวเดิมนะครับเราอาจจะมีโชคกันก็ได้นะครับงวดนี้ดูนะครับ8 9เห็นไหมครับคุณครับดูดิเนี่ย7 9 3ไปล่างนะครับแล้วก็9ไปล่างนะครับแล้วก็มา9บนงวดนี้9น่าจะอยู่บนอีกนะครับเพราะได้92งวดนี้นะครับเลขมีแค่นี้เองนะครับเนี่ยลองดูนะครับเราเดินตัวหลังนะครับไม่ต้องเอาตัวนี้นะเกาะคู่กันมันจะสับสนนะครับ4นี่นะครับเนี่ยแล้วก็5เนี่ยนะครับเพราะเราวิ่ง5ด้วยนะครับเกิดคู่5นี่นะครับ95เลยนะครับ95 59เลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับลองเอาไปทำดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับคุณครับ เลขมันสวยมากๆเลยนะครับงวดนี้เห็น9เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเลขเขาวิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่สะดุดด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับ ท่านลองเอาไป เดี๋ยวนะครับอาจารย์จะ วงก่อนนะครับเนี่ยเราวงตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับทีนี้นะครับเนี่ยเราจับให้หมดเลยก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้รอดนะครับไม่ให้รอดนะครับเนี่ยนะ5เราวิ่งด้วยนะครับงวดนี้ก็เกิดเขาเกาะคู่อย่างนี้มันก็ได้แค่2ตัวเลยนะครับเนี่ย959เลยนะครับ หรือจะออก3ตัวก็มี7นะครับ7 3 8 4ลองดูนะครับแต่ตัวนี้เราดึงตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็สุดง่ายๆนะครับคุณครับก็คือหลัก ตัวนี้มันหลัก ท่านรู้ไหมครับตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับเนี่ยหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนี่ยหลักหน่วย5แล้วก็หลักเลขล่างเลยนะครับเนี่ยเราเอามาทำลองดูนะครับตัวนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับเข้ามาหลายงวดนะครับ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจริงๆนะครับเลขตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับงวดนี้เราก็เอาเนี่ยนะครับคือนี่นะครับเพราะตัวล่างเราไม่มีตัวเลือกใช่ไหมครับแล้วก็เอา2มาแล้วก็0 0มาตั้งแล้วก็บวกกันเลยนะครับได้ตัวไหนนะครับ มันดึงตัวนี้ได้เลยนะครับก็ขอให้มันเดินต่อนะครับงวดนี้0 2นี่นะครับเนี่ย2มาฝั่งนี้นะครับ2แล้วก็2บวกกับ2นะครับเราก็ได้2นะครับทีนี้มันวิ่ง3นะครับเนี่ย ถ้า3มาก็คือตัวบนนะครับเนี่ยถ้า3มานะครับถ้า2กับ3ไม่มามันออก959หรือ597หรือ9 4 9 4อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับแต่ชั่วโมงนี้เราล็อกตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับเพราะมันยังไม่พลาดเลยนะครับในนี้มันไม่มี2ให้เรานะครับมันมี3ตัวเดียวนะครับมันไม่มีในเลขในกลุ่มนะครับแต่ท่านก็จัดไปด้วยนะครับเพราะ2กับ3มันก็เลขเป็นที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ2อีกตัวหนึ่งเราวิ่งในอีกสูตรหนึ่งนะครับแต่สูตรนี้เขาไม่มีเขาหายนะครับเขาหายเขาเหลือ3ตัวเดียวถ้าเหลือ3ตัวเดียวนะครับตอนนี้เราง่ายขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยนะฮะเนี่ย3 3 9 5นะครับตัวนี้เลยนะครับหรือจะ แต่อาจารย์จับไปตัวนี้นะครับคุณครับ3 9 5นะครับคุณครับอาจารย์จับไปแบบนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่รู้แล้วนะครับท่านลองจับเอาเลยนะครับท่านลองแคปเอาไปเลยนะครับแล้วก็ลองจับดูนะครับคุณครับถ้าหากว่าสูตรนี้นะครับงวดนี้มันจะไม่มี6กับ0แล้วนะครับ6กับ0นะครับ ของเรามัน52กับ53นะครับที่อาจารย์ลงไปในคลิปนะครับ TikTok นะครับตอนนี้คุณก็เข้าไปชมกันหลายแสนท่านอยู่นะครับเพราะงวดที่แล้วท่านถูก62กัน <laughs> นะครับพอสมควรเลยนะครับอาจารย์ให้02กับ62เลยนะครับตรงๆนะครับท่านก็มีโชคกันท่านก็อนุเคราะห์ติดตามให้อาจารย์กันเป็นเยอะๆเลยนะครับบางท่านนำกันมาเป็น <laughs> หลายๆท่านเลยนะครับเข้ามาช่วยกดติดตามให้กันหลายๆหมื่นท่านแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์ดีใจเหลือเกินนะครับก็ขอให้คุณนะครับที่ มีเจตนาดีนะครับอยากจะได้โชคกับช่องให้เป็นแม่นของเรานะครับเรามีแต่ความจริงใจให้คุณนะครับคุณครับ ส่วนตัวนี้อาจารย์ยังไม่เฉลยนะครับว่าเรามาจากตัวไหนนะครับคุณครับเพราะเรามันไม่ใช่73นะครับอาจารย์ทดมาแล้วนะครับมันได้แบบนี้อาจารย์ไม่บังอาจที่จะหลอกลวงคุณแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับคุณครับ เดี๋ยวจะให้เฉลยนะครับถ้าหากมันถูกจริงๆนะครับสักงวด2งวดก่อนนะครับถ้าหากว่านะครับ เขารู้ทางวิ่งเราแล้วเดี๋ยวก็มันจะออกยากนะครับอาจารย์ก็เลยอุบเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับสูตรบางสูตรนะครับคุณครับอยากจะให้คุณเอาไปใช้จริงๆนะครับแต่ตอนนี้ท่านก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับ มันแบบนี้เลยนะครับคุณครับ อย่างตัวนี้คุณมองสังเกตดูนะครับบางทีมันไปบนไปล่างนะครับแต่ตัวนี้มันวิ่งบนอยู่นะครับช่วงนี้มันวิ่งบนหมดเลยนะครับเนี่ยวิ่งบนใช่ไหมครับเนี่ยวิ่งบนนะครับ ก็ มันก็ไม่รู้แล้วละครับบนกับล่างอย่างงวดที่แล้วอาจารย์ไปบอกว่า62นี่มันออกเยอะแล้วก็เหลือ02ตัวเดียวบางท่านเอาไปวิ่งนะครับโอ้ท่านวิ่งทั้ง0ทั้ง2เลยนะครับท่านก็มีโชคกันพอสมควรนะครับสำหรับเลขนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์นะครับจะสรรหาเลข ตัวไหนนะครับมาให้คุณได้เข้าเอาไปนำไปพิจารณานะครับก็อย่าลืมนะครับลองดูนะครับสำหรับเลขท้าย2ตัวนะครับคุณครับ มันแบบนี้เลยนะครับคุณครับ บางท่านก็อยากจะได้นะครับเราไม่ทราบว่าเลขท้ายนะครับเขาจะมีให้เราหรือเปล่านะครับในหวย N3 นะครับอาจารย์ก็กังขาอยู่นะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ปรืนนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เข้าตลาดไปนะครับจะแจ้งสำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลที่ยังไม่ได้เข้าตลาดยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ ว่ามันมี2ตัว ท้าย ด้วยหรือเปล่านะครับเห็นแต่บอกว่ามันมีแค่4รางวัล4รางวัล4รางวัลรวมกับแจ็คพอตรางวัลที่เขาจะสมทบให้นะครับก็คือเราถูกแล้วเขาจะได้ให้ตรงแล้วก็ให้โต๊ดภายใน3ตัวแล้วก็2ตัวแล้วก็มาเป็นรางวัลหนึ่งเขาบอกว่า2ตัวทีเนี้ย2ตัวนี่เราไม่รู้ว่ามันบนหรือมันล่างตรงนี้ยังไงครับเราก็เลยเกิดการสับสนนะครับอาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวจะต้องไปเรียนถาม คนที่เขามีตู้เซนบ็อกนะครับเท่าแก่ที่เขาขายในตลาดให้ท่านได้รับทราบนะครับมันถึงจะได้ความชัดเจน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับได้นำเลขแบบนี้มาให้คุณชมนะครับเพราะท่านอยากจะชมว่าสูตรนี้ มันใช่เลยนะครับก็ลองดูนะครับเนี่ยมันวิ่งมาอย่างนี้เลยนะครับเราก็ยังไม่พลาดเลยนะครับคุณครับงวดนี้มันก็ได้แบบนี้ ถ้าเบิ้ลนะครับคุณครับก็อย่าลืมนะครับว่ามันอาจพวกนี้มันอาจจะไปล่างหรือไปอะไรมันอาจจะออก995หรือ55นะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย55อย่างเงี้ยนะครับอาจารย์กลัวมากนะครับเลขเบิ้ลตอนนี้เราเรียกว่ากลัวกันแบบ ขึ้นสมองเลยนะครับเพราะเลขอะไรนะครับออกตัวเก่าๆได้แล้วก็00นี่ในรอบกี่ <laughs> ทศวรรษนะครับคุณครับก็ มันเลขในทรงเหลี่ยมกลมๆนะครับคุณครับไม่ทราบแล้วมันจะออกยังไงนะครับเลขเขาออกสวยออกงามมากนะครับมัน692เราจับอย่างนี้มันก็ถูกแล้วนะครับเนี่ยถูก3ตัวถึงจะไม่ตรงก็เราจับบางคนจับถูกตรงๆนะครับก็มันแบบนี้เลยนะครับแนวทางของตัวเลขนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็คงจะขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกันต่อไปนะครับตราบใดที่ยังมีการประกาศผลการออกสลากกินแบ่งเราก็อาจจะมีโชคกันสักงวดหนึ่ง จริงๆจังๆสักงวดนะครับเพื่อเราจะได้ <laughs> ยังไงครับเปลี่ยนชีวิตกันบ้างนะครับไป เมื่อมีความสุขกันบ้างกับ หวยนะครับที่เขากำลังออกกันตอนนี้นะครับ ก็ขอให้นะครับประเดิมชัยอาจารย์จะต้องเป็นเอาให้ได้นะครับว่าถ้าอาจารย์ซื้อมาแล้วนะครับถ้ามันถูกยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ท่านได้รับทราบกันให้ทั่วถึงแล้วอาจารย์จะรู้ว่ามันยังไงนะครับเรากินทุนเรายังไงหรือยังไงนะครับถ้าหากว่าเลขมันหลายตัวแล้วเอาไป เสี่ยงบางท่านไม่มีเงินที่จะถึงนะครับคุณนะเดี๋ยวจะ พลาดแล้วก็จะไม่ อาจารย์ก็เลยยังไม่กล้าให้ท่านขอมากนะครับตอนนี้นะครับก็โปรดได้เห็นใจอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์มีอะไรเขาเรียกว่ามี ดุลพินิจในตัวเองนะครับถ้าเราปล่อยออกไปเดี๋ยวจะเป็นการมอมเมานะครับตอนนี้เรายัง ไม่กล้าเลยนะครับคุณครับเดี๋ยวเราต้องเอาให้ประจักษ์ตัวเราเองก่อนนะครับท่านถึงจะได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์จากลาเพียงเท่านี้สวัสดีสำหรับคุณที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์สม่ำเสมอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ